สวัสดีเจ้า น้องอิ๋วสาวเหนือกิ๋นแซ่บเจ้า วันนี้กะมากับเมนูแก๋งหน่อไร่นะเจ้า ก่อนอื่นน้องก็จะเอาหน่อไปตุ๊บ ตุ๊บหื้อเป๋นแบบนี้เลยนะเจ้า แล้วน้องก็จะไปตั้งน้ำใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่หน่อลงไปนะเจ้า ต๋อนตี้น้องต้มน้องก็ได้ใส่ผงนัวลงไปตวยนะเจ้า เปื้อจะหื้อหน่อเปิ้นหวานเร็วๆ นะเจ้า น้องก็ต้มหน่อไว้ หน่อก็เริ่มหายหืนแล้วนะเจ้า หน่อก็หวานแล้ว น้องก็มาใส่ในส่วนของพริกลงไปเจ้า แล้วน้องก็จะมาใส่น้ำล้างครกลงไปตวยนะเจ้า วันนี้น้องก็จะมาแก๋งหน่อใส่ตึงจิ๊นตึงป๋าแห้งนะเจ้า หรือว่าฮ้าแห้งนะเจ้า ช่วงนี้เป๋นช่วงหน้าฝนนะเจ้า ของกิ๋นต๋ามธรรมชาติก็จะมีเยอะเป๋นพิเศษเลย อย่างเช่นหน่อนะเจ้า ช่วงนี้ก็จะมีเยอะเลย น้องก็จะได้เป๋นเมนูแก๋งหน่อบ่อยหน่อยนะเจ้า อย่าเพิ่งเบื่อกั๋นเตื้อนะเจ้า พอน้ำฮ้อนแหมรอบน้องก็มาใส่ในส่วนของจิ๊นหมูลงไปเจ้า แล้วก็มาคนหื้อทุกอย่างเข้ากั๋นแหมรอบ ก็มาปรุง ในส่วนของก๋านปรุงก็จะมีผงนัว เกลือนะเจ้า แล้วก็จะมีน้ำป๋าร้า วิธีแก๋งหน่อก็จะมีหลายวิธีเลยนะเจ้า บางตี้เปิ้นก็จะแก๋งใส่น้ำใบยะนางนะเจ้า แต่วันนี้น้องบ่มี น้องก็บ่ได้ใส่นะเจ้า แต่ละตี้ก็อาจจะทำบ่เหมือนกั๋น ภาคเหนือเหมือนกั๋นก็ยังแก๋งบ่เหมือนกั๋นเลยนะเจ้า เมนูแก๋งหน่อถ้ามีผักใส่เยอะๆ นี่จะลำขนาดเลย วันนี้น้องมีผักบ่เยอะ น้องก็จะใส่เท่าตี้มีเลยนะเจ้า น้องก็จะมีแค่ผักละกับผักแค น้องก็จะใส่แค่ผักละกับผักแคนะเจ้า น้องก็ใส่เท่าตี้มีเลย พอผักเริ่มสุก น้องก็มาใส่ในส่วนของป๋าแห้งลงไป แล้วน้องก็จะมาปิดท้ายด้วยน้ำปูนะเจ้า วันนี้แก๋งหน่อของน้อง น้องก็จะใส่หลายอย่างหน้อยนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้น้องก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจเพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องอิ๋วสาวเหนือกิ๋นแซ่บได้ทำคลิปใหม่ออกมาหื้อได้ดูได้ชมแหมเน่อเจ้า ขอบคุณเจ้า